สบายดีครับ เอาพาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศ เช้าๆนั่นก็บ่เช้าดอกครับตีห้า นะครับเบิ่งพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ การทำมาหากินของพี่ของน้องนะครับว่า ทุกคนตื่นขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่ไปเฮ็ดหยังไปหาเงินหาทองหาแค่ไหนนะครับ พอสิได้เงินมา อันนี้พี่น้องบรรยากาศยาม ตีห้าครับ อยู่สนาม เชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเฮา มืดแน่ก็เอาทนนะครับ บรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับบรรยากาศในสนาม ตอนนี้งัวเขามาหลายแล้วครับ สนามใหญ่ นี่แหละครับ ฝ่าย นายห้อยเอางัวมานะครับผู้คนมาซื้อตะเลิกก็มานะครับคนบีบไป ต่อรองกัน นะคนเลย ตื้อแล้วก็ขายแกงมาขายนะครับ <coughs> นี่ครับบรรยากาศ รถงัวกำลังเข้าครับ แม่ลูก นี่คือไทย บรรยากาศ เวลาตีห้าครับ สนามเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร ผู้ซื้อขายกันย่างต่อรองครับ เพื่อสิไป ไปขายย่ามแกงนะครับ อันนี้เขาเอิ้นว่าจับเสียบ <laughs> ซื้อแล้วก็ขายซื้อแล้วก็ขายนะครับ ต่อรองกันตะดึกนะครับเนาะ
อ่าครับ
อันนี้ไทยบรรยากาศให้เพิ่นพี่น้องเบิ่งว่าการทำมาหากินของพี่ของน้องเขาเป็นไดนะครับ
ครับผมครับครับครับ
อันนี้แม่ท้องบ่ครับนี่
บ่บ่รับประกันครับแต่ว่าก็ซื้อซื้อเพิ่นมาเพิ่นว่าสมแล้ว
โอ้ โอ้ ครับผม
ครับ
เพิ่นก็ว่าผ่านรอบบ่เนาะ
ครับ
อยากได้อยากได้เท่าไหร่ล่ะครับนี่
เอ่อเปิดสองหมื่นเจ็ดครับ
อืม สองหมื่นเจ็ด
ครับพ่อแม่พานลูกแล้ว
ครับ มันได้เจ้าลูกแล้วบ่พ่อลุง
ง้อลูกสองครับตัวสามสมนี่
อืมอืม โอ้พอเบิ่งอยู่ครับนี่
ครับครับ
สองหมื่นเจ็ดนี่ครับ
ครับห้องห้อง
สองหมื่นเจ็ดพันบาท
ห้องห้องต่อรองได้ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้อีก ต่อรองได้อีก <laughs> เออ มาจากไสครับพ่อลุง
มาแต่เครื่องไหนครับ
มาจากเขื่องในอุบลเนาะ
ครับผม
อืม ต่างคนก็ต่างมาหากิน
ครับครับครับ
ออกมาจากจักโมงจากบ้าน
ออกตีสามครับ
โอ้ตีสาม <laughs> โอ้มาฮอดนี่ตีห้าเนาะคือมาฮอดตีไหน
ก็ฮกก็ห้อนนี่แหละครับ
โอ้โอ้มาฮอดตีห้าพอดี
ครับ
เอาเอามันหมาเด้อพ่อลุงเด้อ
ครับผมครับผม
เอาเดี๋ยวผมย่างก่อนผมเฮ็ดเฮ็ดบ่เฮ็ดมืดๆลองเบิ่งมันสิเป็นจังไดให้พี่น้องเห็นสภาพบรรยากาศไหมท่าน เอฟ ซี ทั้งหลาย
ไม่มาจะเศร้าเดี๋ยวพ่อ
ฮะว้ายปาดไปใส่ มีสมสายเจ้าคือบ่ฮอดตะดึกแต่
โอ้ยผมมาแต่ตีสอง
บ่ผมมาเฮ็ดให้เฮ็ดมืดๆให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆเป็นจังไดนี่การทำมาหากินน่ะยายไส้ออกจากบ้านแต่หกทุ่มพุ่นบ่
ครับ
เอาไป ไปเรื่อยๆเฮา นี่คือการทำมาหากินนะครับไปใส่กับพ่อกัน
กินนุ่มยังดีกว่า
ยายยายสมแม่ลูกวะเนี่ย ลูกมันคือตัวใหญ่แท้
แปดเดือนไหม
เปีย โอ้ยหวัดดีครับหวัดดีครับมาฮอดแตะเช้า
คนที่ได้เจียมกินเบียร์ซะบ่
ฮะกินก็เดี๋ยวกับมันบ่ทันแกง ให้มันแจ้งซะก่อนยายสม
เยาว่าลูกน้อง มีผู้ขาย นี่บ่เยาว่าถอดแก้วใส่ไปยังเดี๋ยวเดี๋ยวสูบมาเนี่ยไป เดี๋ยวสิขายดอกงัว
ยายสมผมถ่ายบรรยากาศพี่น้องมันก็เด้อ เออนี่ <laughs> นี่ครับมาห้อยมาจากเลือดที่กันนะครับทางเพิ่น เพิ่นก็ออกมา ทำมาหากิน หาเงินหาคำ หาทอง อ๋อหมู่นี่แม่นแม่นแม่ลูกบ่ครับนี่แม่ลูกบ่ แม่ลูกบ่นี่
ตัวนี้ตัวนี้บ่
ครับ
แม่นอยู่
อืม นายมาจากไส
โอ้ยงัวเขาเจ้าเพิ่นมาแต่บ่จักกันเลย
อืมอันนี้อันเดียวตินี่
ฮะ
เดียวบ่ตัวนี้
งัวงัวยายแล้วตัวมาโหกันนึง
โอ้อันนี้บ่แม่นบ่แม่นลูกไผวันตัวนี้
บ่จักคือกัน
โอ้บ่รู้จักเนาะเอ้า โอ้ มันคือมาแตะเด็กแท้เนาะคนหน่อยมันคือมาแตะเด็กแท้เนาะมันคือมาแตะเด็กเลยยิ้มเอ้ย มาหาซื้องัวบ่เฒ่า เอา พ่อใหญ่ก็มาพ่อใหญ่ก็มาหาเงินคือกันกับหมู่ลูกหมู่หลานนี่ล่ะเอาไปไป ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง เช้าๆ สวัสดีครับสวัสดีครับ เอากันตะดึกตะวันเฮา <laughs> บ่เห็นหงก็บ่เป็นหยังดอก <laughs> ไทยบรรยากาศพี่น้องเบิ่ง การหาเงินโอ้ย พญานุพิษ หวัดดี ป้าดที่ถึง <laughs> เฮ้ย ยังมาตะดึกตะเดินดูบัดเถิด
แม่นแจ้เขาบอกดิ
โอ้ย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  สวัสดีครับสวัสดีครับ มาตะเช้าอยู่
มื้อนั้นท่านมา
<laughs> มามามาถ่ายทำรายการตะดึกๆเบิ่งกันนะมันสิมันสิเห็นหุงบ่นี่ มารายงานบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งครับ การหาเงินหาคำของแต่ละคน
โอ้ยงัวเป็นตะกินนั่นน่ะ เศร้าไปแล้วกัน
เนี่ยนุพิษจะมากับไผ
มาครับลูกน้องบอกเสียพูดจ้า
โอ้เออมีผู้ขับรถให้ขี่สบายบาย
ตอนนี้ผมหนูเมียตาเด็กว่า
<laughs> มึงเมียเล็กอยู่เหมือนเนี่ย
ผู้หาลูกน้องเลย
ครับ <coughs> ใส่บนเมียไงบนมีเจ้ามากง้อมา
นี่แหละครับ
จะได้หลายไปได้แม่ลูกนี่
ไม่ลูกนะบท สี่หมื่นหกครับ
สี่หมื่นหก ลูกเถิกลูกแม่
ลูกเธอครับ
สี่หมื่นหก เอามันบ่ทันเห็นดอกผมถามเจ้าไปซื้อ
เอามาชี้แจงๆก่อน
ให้มันแจ้งคนละ
ทั้งสั้นละ มัน
ครับผมมันแตะเศร้าตัว
ครับ
เดี๋ยวได้ขายอยู่ตรงนี้ได้ได้ได้เงินเมียบ้านบ่ได้ง่วงเมียบ้านแท้ แม่ลูกครับลูกสีแดงอยู่
มือมือมือนี่ อันนี้ละบ่
ยังเป็นไงบุญนี่
กินกาแฟละบ่ไปนี่ผมจะช่วยกิน
โอ้ยอัตราสบายเลยไง
อ่ะบ่เป็นหยังครับผม
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณ
ครับบ่เป็นหยัง
เอาให้มันมันหมันจะซื้อกินกาแฟ
อันนี้นี่ว่า
เพิ่นเพิ่นบ่ทันขาย
หัวหน้าเห็น เห็นหนูแลนกายไปนี่บ่
ฮะหนูนี่หนูไหม <laughs> เห็นแต่พญายหนูผิดแล้ว
ผมเอาหยอกแล้วดีดี
โอ้ยก็เท่านั้นแหละครับ เฮ็ดแบบมีความสุขตัว นี่ครับ หมูคนมาจับเสียกด้วย <laughs> บีบว่าทันลงรถกันเบิ่งแล้วกันมากกันเพิ่นก็เอา ลงมาแล้วครับ โอ้เต้นดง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 ลงมาเลยบาด
ห้องสี่หมื่นสอง
โอ้ อันนี้อันนี้พุ่มพวกนี้มันแม่ลูกหมดนี่ โอ้ ลูกแฝดตัวนี้ <laughs> ลูกพ่อตุ้ยน้อยที่แม่ลูกอะ
แม่นแม่นครับแม่น
อยากได้เท่าไหร่ล่ะครับนั่น
มันหาหมื่นไปครับ
ห้าหมื่นไป
ไปไปหกสิบห้าร้อยครับเพิ่มห้อง
ไปเท่าไหร่ก่อน
ไปหกพันห้าครับ
หกพันห้า บ่ได้เห็นงัวหรอกครับนี่ถ่ายบรรยากาศพี่น้องฟังกันเบิ่งกันสิ <laughs> เอามันหมานะครับมันหมานะ นี่ครับรถงัวกำลังเข้า
ยังหุงอยู่ว่าโดนลูกพี่ เปล่าโอ้ย
ว่า
จากว่าได้ท่าน
แกล้งบัดแก้กันจะไม่เห็นไหมบัดแก้กันจะไม่เห็นไหม
โอ้ย แกงทำงู
จะได้เท่าไหร่ล่ะเนี่ย
อะไรเจ็ดหมื่นสาม
เฮ็ดว่าเฮ็ดมันบ่ได้เฮ็ดมันบ่ได้เฮ็ดตัวงัวหรอก เอาแต่เสียงก็พอแล้ว ตอนลองได้บ่ มันบ่แม่นจัดถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆดอกว่ายามมื้อคืนบ่ได้เห็นหุ่งนี่นายห้อยเพิ่นมา หาเงินจังได๋มาหาเงินแตะดึกเถอะ เออ ไปแล้วผมผมอยากถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งก่อน
เออเออเอาเอาเอา ครับอาจารย์นี่เนาะ
โอ้แพงแพงของว่าผูกล้วยกล้วยผูเด้
เออ
เออกล้วยแม่
งัวกล้วยแม่ <laughs> นี่ครับบรรยากาศ ขายตัวไหนเหรอเนี่ย ขายไป
ขายแล้วครับขายงัวตะโพดกันนายก
โอ้ อืม นี่ครับบรรยากาศของพี่น้อง
มันจะสอบมันมืดว่า
มามาตะเสาถ่ายบรรยากาศที่เราเห็นแน่ว่าเห็นแน่
โอ้มันใช่แสงไฟนั่น
ครับให้พี่น้องได้เบิ่ง ว่าเฮาหาเงินหายากปานใด เป็นหยัง เอาเอา เอาเอาห้องทองห้องทองห้องทอง ถ่ายเขาจี้บ่เอาเขาจี้เข้าไป ครับ การต่อรองการซื้อตะเด็ก อยากได้เท่าไหร่ล่ะครับนี่ รอดหก ลูกไผครับนี่ ลูกเก่าเจริญ แม่สาวน้อยนึกบอกเถิกเลยนี่
ตัวเมียตัวเมีย
ตัวแม่ โอ้ขนาดกระขึ้นยังมุยลุยอยู่นี่ อืม คืออยู่ดอกเสียมุยลุยอยู่ข่อยว่า อ่าอันอันนี้เมียกับลูกบ่
บ่บ่ตัวนั้นลูกมันต่างหากครับตัว
โอ้นึกว่าเมียลูก อืม เอาพักกันหมันได้ไฟเด้อ
เออ
อัน
ห้อง
อันแม่คือผู้ครับนี่
แม่แม่แม่
ลูกไผอัน
ไว้ลูกตัวไหนน้อบาด
มันงามบ่นี่ขนาดกลางคืนบ่ทันแจ้งเด้อนี่
เออ
อืม
โอ้ทายได้บ่เนี่ยกลางคืนก็ได้
ถ่ายได้อยู่คันมีไฟก็เห็นหน้าเจ้าโลด
โอ้แน่นอนเนาะ
<laughs> บ่ว่าเบิ่งกันเบิ่งถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆดอก ว่าเฮามาหาเงินหาคำเป็นจังไดยากบ่
แม่ม่านไหม ม่านสาว ม่านสาวครับ ตากันนักเดียวกันแม่ม่าน
พ่อลุง เออแม่ม่านบ่
ครับม่านสาวม่านเด็ก
ม่านม่านแรก
ครับ
เสื่องไผ
ไม่ใบมันเขาบ่เดี๋ยวอ่านสมังครับดื้อหูมันหลาย
โอ้ มีมีมีใบมีหลอดวัดโคมโตเนาะ
เอามาสั่นๆอยากได้สี่หมื่นหก
อยากได้เท่าไหร่พ่อลุง สี่หมื่นหก
ครับ
ต่อรองได้คือเก่า
ธรรมดามันไหลเนาะต่อไปเขามาอยู่ซื้อพอเอ้ย
เออ เออคันต่อบ่ได้เพิ่นบ่ซื้อ
เว้ยเขาจะเขียดไง
โอ
มันถือก
้ เออ
ไม่ม่านได้นี่แปดเดือนแล้ว
สิเออรับประกันท้อง
รับประกันนะเนาะ
เออเออเออ
ค่อยม่านสาว ตาเต็มเจ็บจับยัง
ฮะ เสียวจักบาท
อยากได้สี่หมื่นหกพัน
สี่หมื่นหกพันต่อรองได้
ธรรมดา
เออสูงเท่าไหร่พอลุงสูงเท่าไหร่ว่าร้อยสามไป
ตัวนั้นบ่ได้เทียบบ่จัก
โอ้สี่สี่หมื่นสี่หมื่นหกครับ
สี่หมื่น
ราคา
ค่อยไม่ม่านทองเด้ค่อยทองสาว
แม่มานท้องเจ็ดเดือน
รับประกันพอ
ท้องสาว
ตรวจให้เด้อ ม่านหน่อยก็ให้เอาดี ม่านใหญ่จะให้เอา
เอาผมบ่ได้ถามอีหยังดอกบ่ได้ขอเบอร์โทรดอกเพิ่น
เออแจ้ง
ผมถ่ายบรรยากาศให้เพิ่นเบิ่งซื่อๆ <laughs> โอ้ยอา แม่คือผู้นี่
ตัวแม่ครับ
เออตัวเมียจะได้เท่าไหร่อ่ะนี่
ห้องสามสิบเจ็ดครับ
สามหมื่นเจ็ดเออ
สาวน้อย
สาวน้อยสูงร้อยเกือบร้อยสามร้อยเศร้ากว่า
แม่นับร้อย
เออเออเออ เอาเดี๋ยวมันพอจะเข้ามาใหม่เด้อพอถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งก่อน
ม่านดอก ม่านแม่ม่านแม่ม่าน
กำลังลงมาหลายแล้วครับนี่เขามาโซนให้พี่น้องเบิ่งสภาพโซนกล้วยคือกัน
ไอ้พ่อใหญ่นั่นเลยเจ้าก็เลยสองร้ แล้ววัน เรา
ตัวไหน
เราเอาก็ได้สองร้อย
พ่อลุงสวัสดีอันนี้แม่ม่านบ่ หรือบักถึก อยากได้เท่าไรพ่อลุงนี่ สามหมื่น ควายถึกสามหมื่น
ตัวถึงมันถึง
ตัวเธอมันถึก ถึกก็ได้สามหมื่นหนุ่มพ่อลุง
โอ้ยถึงแล้ว ย้ำมาได้สามสี่หมื่นได้
เออเออ เอาพูดละแกล้งผมจะมาถามอีหรอกผมย่างกันไทย บรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งก่อน จุดเด็ดครับ หมูนายห้อย ผู้สื่อนะครับ ผู้สื่อก็เป็นนายห้อยนั่นแหละมาสื่อ เรื่องเด็กเนี่ยพี่น้องเขาบ่เขามาดอกครับ นี่จะนายห้อยมาสื่อกันก่อนเด็กๆเพื่อว่าจะขายต่อตอนมันแจ้ง
ขายสามตัวเลย ตัวนี้นะ ตัวนี้หกพัน สองหมื่นหก
กล้วยแม่กล้วยกระเทือกครับ
ค่อยค่อยค่อยผูกครับ
กล้วยผูอืม โอ้ ผู้ซื้อหุ่มเลยครับ
โอ้ยสิหาไว้ใส่นอกกล้วยเนาะ
<laughs>
เออ ต่อตัวกันสุดใจกันโพด ศูนย์ยังตัว ศูนย์ศูนย์หกสอง เดี๋ยวยังกล้วยเขาใส่ เออพอสิบสามเดือนกับกล้วยตัวนี้ มีใบบ่ ได้บ่ได้มา
นี่คือบรรยากาศ ดึกๆครับ นี่คือฝ่าย นายห้อย กับผู้ซื้อขายนะครับ หมู่นี่มันแตะเช้านี่คือเป็นนายห้อยกันนะครับเพิ่นเบิ่งงัวเบิ่งควายออกเพิ่นมา ซื้อไว้ก่อน แกงมาขายต่อไปนะครับนี่คือการ หาเงินหาคำของแต่ละคนบ่คือกัน หมู่นึงก็มาขายหมู่นึงก็มาซื้อมาซื้อซื้อแล้วก็ขายก็เอาเมียบ้านด้วยครับหมู่หมู่นึง เขาเรียกว่า มาจับเสือกหรือมาเหยียบเสือก โอ้นี่บ่แก่งมายุ่งไงอยู่บัด โอ้อันนี้แม่ลูกจักบาทครับนี่ โอ้ มันได้ลูกจักโตเหรอ โอ้ โอ้ใหญ่ครับหกหมื่นห้า โอ้ลูกก็ใหญ่ดอกลูกเถิก ไฟบ้าน หวัดดี พอเห็นตะหลังข่อยก็ฮู้จักว่าเจ้าเหรอ มาฮอดตะเด็กคือกันต้นไปหาไปข่อยกันข่อยถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องมึงซื่อดอก <laughs> บรรยากาศยามดึกเช้าๆเลย
ต้นมัน แม่ยังดูสามหมื่น สามหมื่นสอง
อ่าบักเถิงน้อยอยากได้เท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่ก็ล่ะ โอ้ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ เศร้าหกอ่ะ ใหญ่ครับใหญ่อยู่เศร้าหกราคาสมอยู่นี่มันต่อรองได้อีกเด้ครับนี่ รถได้จักบาทละรถสุดๆอ่ะ
ตอนนี้เศร้าซี่ครับ
เศร้าสี่ ใหญ่อยู่ครับ มานมันอยู่ดอกลูกมันอยู่ เดี๋ยวมาแจ้งก่อนพอที่บ้านนี่ดอก <laughs> เอามันหมานะครับเด้อ ไทยบรรยากาศพี่น้องเมืองวันว่าท่านเห็นด่ากันไปไหนดอกเขา ว่าอันนี้แม่สาวที่พ่อลุงเนี่ย
น้อย
ฮะ
น้อย
อยากได้จักบาทดิ
เออเศร้า
ฮะ
ห้องเศร้า สองหมื่น
สองหมื่นถ้วน
ครับ
อืมต่อรองได้อีก
ต่อรองได้อีก
อ่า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  แม่สาวน้อย
เออแม่สาวน้อย
อืมมาจากไสพ่อลุง
สุรินทร์
สุรินทร์ เออมาแต่เด็ก ออกจากบ้านจากโมงพ่อลุง
วันมาฮอดนี่ ทุ่มหนึ่ง
ฮะ
ทุ่มหนึ่ง
มาหอดมาหอดตั้งแต่เมื่อคืนนี่เตียนี่ทุ่มหนึ่ง
ครับ ทุ่มหนึ่ง
เหลือตัวเดียวที่บ้านขายหมดแต่มื้อนั้น
โอ้หลายโต
โอ้เฟีย
เอาตัวพุ่น
โอ้โอ้โอ้
โมเล่โมยังครับ
แม่นหมดเนี่ย โอ้ มาตะทุ่มหนึ่งครับ การทำมาหากินของพี่ของน้องเฮามาตะทุ่มหนึ่ง ขายแต่เมื่อคืนนี่ กลางกลางคืนเพิ่นซื้อกันบ่พ่อลุง
บ่แล้วบ่ได้ซื้อ
เปิดซื้อซื้อประมาณตัวใดคนที่ที่คนยางมาขายมามาหาซื้อ ตีไหน
ตีสามตีสอง
ตีสองตีสองก็ซื้อขายกันแล้ววันเถาะอืม อย่ามาพ่อลุงอย่ามางัว ใจบรรยากาศมืดครับไปไปพอลุงมันมาเด้อจูงไป หน่อยแม่ลูกจะได้หลายไปได้ครับนี่
แม่ลูกเหรอครับ
ครับ
อยากได้หกหมื่นเจ็ดครับ
โอ้หกหมื่นเจ็ดนะ
ครับลูกมัน
ลูกแม่
ลูกแม่ครับ
อืม
เด้ครับลูก ลูกมัน
โอ้ลูกผู้พุ่น
ครับครับ
ลูกไผ่ตัวลูกมันน่ะ
ลูกพริกแดงครับ
โอ้
ห้องหกก็สิย้อนมาก็สิหาก็ขายหาหยังกับว่า
เดี๋ยวนี้เพิ่นจับมันเพิ่นเก็บค่าเขาเท่าไหร่บุญ ตัวเท่าไหร่
อัน รถที่ครับนี่หกสิบบาทนะครับเที่ยวนึง
บ่งัวไหมตัวงัวไหมเก็บ คือเพิ่นบ่
ไม่พอเก็บเป็นโตเด้อยู่นี่
ฮะ
ตัวนี้พอเก็บเป็นโตเด้ครับ
เก็บเก็บเป็นยังไง
เก็บเป็นคันรถ
เก็บเป็นขั้นรถ
ครับ
โอ้ รถรถปิกอัพเท่าไหร่จัก
รถที่ครับนี่หกสิบบาท
หกสิบบาทงัวจะโตก็ตาม
ครับ
อืมรถหกล้อเด้
หกร้อยเพราะมันบาทจังกะ ร้อยหนึ่งหมดหกร้อย
โอ้โอ้
ครับ
ครับเพราะว่าผมบ่ได้มาค่างัวโดนหรอก ก็เลยบ่รู้จัก <laughs> เรียนถามให้เป็นข้อมูลพี่น้องอันนี้เพิ่นจะเก็บเป็นขั้นรถบ่ต่อบ่จับบ่บ่เก็บเป็นตัวต่อบัดนี่
บ่ครับ
โอ้โอ้เอาเอาขอบคุณครับขอบคุณแจ้งเวลาผมสิมาหาอีกดอก
ครับครับครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ตัวใหญ่มันนั่นมันผสมไปครับตัวใหญ่
ผสมวันที่ที่มานี่ครับ
โอ้ ใหญ่ใหญ่งามอยู่ นี่ ตอนนี้เวลาหก ตีห้า สี่สิบกำลังสิแกงออกมาครับ อ่าสวัสดีอันแม่ลูกคือเดียวนี่
แม่เดียวครับพ่อ
แม่เดียว ผสมผสมหรือยัง
มันโค้มโตเด้อตัวนี้ยังว่าแยกลูกออก
โอ้โอ้โอ้จะ
ลูกมันเลยตัวนี้
โอ้อยากได้เท่าไหร่เออโอ้โอ้โอ้ มา
สี่หมื่นแปดพัน
โอ้โอ้สี่หมื่นแปดพัน สี่หมื่นแปดพันสูงร้อยสี่สิบบวก
ว่าแยกลูกแยกลูกออก
โอ้แยกลูกออก สี่หมื่นแปดพันต่อรองหน่อยเนาะครับเนาะ
ต่อได้อยู่ครับต่อได้
โอ้แข้งขาใส่ได้นะครับ
ไงอยู่ครับ
ตัวใหญ่ สูงร้อยสี่สิบบวกครับ แม่เดียวต่อรองได้ เอาครับพี่น้องสนใจฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
หกแปดหก
หกแปดหก
สี่เจ็ดห้าแปดครับ
สี่เจ็ดห้าแปดจากไสครับ
จากเมืองสวงนี่แหละ
จากห้วย โอ้ย
คนท่องเดียวกันครับคนท่องเดียวกัน
เอาเอาห้อยยังก่อนห้อยยัง
เทียบบ้าน
ห้อยห้อยเทียบบ้านปั๊มนี่เอา ไปห้อยหาอ้อย ไป เพิ่นออกมาตัดออกบ้านเด้อครับ ทำมาหากิน สวัสดีครับสวัสดีครับเอาตะเสาเหรอเอาห้องทองหาห้องทอง นี่ครับพวกเขามากับมองเนี่ยมาพาน สวัสดีอ่ะ โอ้ง่วงกำลังลังเขามาเนาะอันนี้ท้ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเศร้าๆนี่เดี๋ยวนี้เขาเก็บคานี่แค่ไหนครับผม
อ๋อค่ารถ
เป็นเป็นรถหรือเป็นตัววะนี่
ตัวละเก้าบาทครับ
ตัวละเศร้าบาทอืม ตัวละเศร้าบาท เดี๋ยวนี้เขาอ่อนเขาเขาเก็บงวดตัวละยี่สิบบาทมาครับ
ครับ
นี่บาทบัตรบัตรไปขายได้ได้เสียตื้มอีกบ่
ก็
ค่าเห็ดเห็ดใบ
ครับมาเฮ็ด ซื้อขายกับยี่สิบบาทครับ
เอายี่สิบบาทรวมกันเป็นสี่สิบบาทเนาะแต่ละตัว
ครับผม
เอาเอาครับขอบคุณมันหมานะครับได้ห้อยเด้อเจ้าเจ้าเก้ไง นี่แหละครับแต่ละสนามมันเก็บบ่คือกันนะครับค่าที่นี่ มาถามด้วยว่าเก็บเป็นรถไปลงมาถามผู้เพิ่น ไปเจ้าของสนามนี่เพิ่นก็ว่า เก็บงวดตัวละยี่สิบบาท แล้วก็ซื้อขายอีกยี่สิบบาทเป็นสี่สิบบาทครับตัวหนึ่ง ในสนามนี่บางสนามกับเพิ่นบ่เก็บแต่ว่าบัตรไปเฮ็ดใบ ซื้อขายนี่เก็บร้อยหนึ่งก็ก็มี บางสนามก็เก็บสี่สิบบาทตัวละสี่สิบบาท เฮ็ดใบซื้อขายฟรี นะครับแต่ละหม่องบ่คือกันสนามแต่ละสนาม เอาคลิปนี้ฝากตอนพี่น้องสันนี่ครับ สบายดียามเช้าเด็กๆนะครับ